กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Ranger ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะ มารีวิวน้อง ฮิโตมินะครับผมเป็นธาตุน้ำนะครับซึ่งผมก็ เปิดได้ ด้วยตั๋วกาชา ฟรีนะครับที่ว่าทางตัวเกมเขาให้มาช่วง ที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟไปนะครับ ก็นี้ผมอัพเป็นร่าง ultra เรียบร้อยนะครับสำหรับ น้อง ฮิโตมินะครับก็เป็นร่าง ultra ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อ สามพี่น้องคนรองนะครับ <coughs> ซึ่ง hyper นี่ผมก็ ยังไม่ได้อัพนะครับ ก็ดีนะ ก็จะมีความสามารถ หลบพวกธาตุไฟนะครับพวก skill พวกธาตุไฟ แต่ผมก็เดี๋ยวเขาจะค่อยอัพไปในคราวหน้านะครับเพราะทีมผมยังขาด ธาตุน้ำอยู่นะครับที่ว่า เอาไว้ กำจัดพวกธาตุไฟนะครับเพราะว่ามี skill นี้นะครับที่ว่าเปลี่ยนธาตุไฟเป็นไร้ธาตุนะ พวกตัวไร้ธาตุก็จะโดน แรงขึ้นนะครับผมถ้าเปลี่ยน เป็นไร้ธาตุก็จะโดน skill แรงขึ้นนะมาดู skill ที่1กันดีกว่านะครับผมเป็น หญิงสาวลึกลับนะ เพิ่มพลังชีวิตนะครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ฟื้นฟู พลังชีวิตในพื้นที่นะครับผม ซึ่ง skill นี้ผมไม่ค่อยว่ามันสำคัญเท่าไหร่นะครับมี ที่ว่ามีความสำคัญก็คือเพิ่มพลังชีวิต 300% นี่อันนี้ก็ ดีสุดแล้วนะครับ เป็น skill ที่2นะ skill ร่าง ultra คือ ปาบัตร cast card โจมตีศัตรูนะครับ ยกเลิก buff อันนี้ดีนะครับยกเลิก buff ศัตรู7วินาที ให้สร้างความเสียหาย 300% ผมว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ที่ผมชอบก็คือ ลบ buff แล้วก็เปลี่ยน ศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุก็คือไว้ฆ่าพวกธาตุไฟโดยเฉพาะนะครับ สำหรับน้องฮิโตมินะ ส่วนความสามารถ ถ้ามี กลุ่มเป็น Ranger collabo กลุ่มเดียวกันก็คือ City Hunter นะครับก็จะได้ผล buff พลังชีวิต ในการต่อสู้เมื่อติดตั้ง Ranger collabo ลงในทีมด้วยกัน ก็คือจะได้ buff แน่ๆคือต้องมีอย่างน้อย2ตัวนะครับ เรามาดู เกียร์ที่ใส่กับน้อง ฮิโตมิกันนะครับ ซึ่งผมเน้นไปที่ หลบ skill นะ เพราะว่าหลบ skill เพราะตัวว่องไวนี้เน้นหลบ skill เอาต้าน skill ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่า ต้าน skill จะเป็นสายพลังจะดีกว่านะครับ เพราะว่า เลือดเยอะนะครับ เราเลือดน้อยยังไงโดน skill หนึ่งก็ โอกาสตายก็เยอะอยู่แล้วครับ เน้นไปที่หลบ skill แทนนะครับ ส่วนความแม่นยำทักษะนี้ผมไม่เน้นนะ เพราะว่าทีมผมมีตัว buff ความแม่นยำอยู่แล้วนะครับ ต้าน skill ก็มันติดมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับว่า จะมีต้าน skill 39% เพราะว่าผมจะเน้นไปลดแร่นะครับ เน้นลดแร่น้องนะครับ เพราะน้องใช้แร่ 1,500 เลยนะครับผม ส่วนเกียร์อุปกรณ์ ก็คือเป็นเน้น พลังชีวิตนะครับผม อันนี้หลบ skill ก็ดีเลยนะครับ ส่วนความโจมตีกายก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใส่ชิ้นนี้มาแล้วนะครับ ชิ้นอาวุธก็จะเป็นพลังชีวิตกับ พลังโจมตีกายนะครับผมต้านความมึนงงก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ เรามาเพิ่มระดับกันนะครับผม เพิ่มระดับก็ ผมจะใช้เป็น กบก่อนแล้วกัน กบ7ดาวนะครับ กบ เลเวล7ดาว มีเยอะแล้วนะฮะ เพราะไม่ค่อยได้เปิด <laughs> ไม่ค่อยเปิดได้ตัวใหม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อัพไปครับ อัพไป เสียงอาจจะมี เสียงแทรกนิดนึงนะ เพราะว่า ใช้เป็นไมค์ของตัวโทรศัพท์นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค อัพเต็มแล้วนะครับ เลือดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 27 ล้านนะครับผม แล้วก็ damage อยู่ที่ 1.8 ล้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปดู skill กันว่า น้องไล่ skill ยังไงบ้างนะครับ เวลาใช้ skill จะมีท่วงท่าการไล่ เป็นแบบไหนนะ ขอ test ที่ ด่านนี้แล้วกันนะครับ ลอง test ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่ auto เลย ผมลองเรียกออกมา ถ้า skill 1นะครับผม เพิ่มความเร็ว เพิ่มเลือด แล้วก็ เพิ่มไอ้นี่นะ เพิ่มอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่ม buff ให้เพื่อนนั่นแหละ ท่าแรกนะครับ ก็จะเป็นการ โพสท่านะครับผม ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วด้วยนะครับ เพิ่มเลือดด้วย กระโดดเตะนะครับผม skill ที่2ยังไม่เห็นนะครับ ยืนค่อนข้างชิดกับศัตรูเลยทีเดียวนะครับผม โอเคยังไม่เห็น skill 2อ่านยังไงกระโดดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะทันหรือเปล่าเดี๋ยวผม ไปด่านที่มัน ไม่ดีกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ ไปด่านที่มัน สอนอะไรเนี่ย ไปด่านที่ว่ามัน ให้ monster มันถึกกว่านี้นิดนึงนะโอเคมาสักด่านนี้แล้วกัน ด่านเดิมเนี่ย โอเคเหยียบขึ้นไปหน่อยนะครับผม ตะกี้มันค่อนข้างง่ายไปสำหรับน้อง ฮิโตมินะครับ <laughs> ไปกันเลยครับ นี่ครับผม skill 1นะฮะเป็นการโพสท่านะครับ ถ้าเป็นแอนิเมชันเป็นการ skill 2จะเป็นการ ปาไพ่ลงไปนะกระโดดปาไพ่ต้องสังเกตดีๆนะครับ นะกระโดดกระโดดแล้วก็ปาไพ่ปักไปที่พื้นนะครับผม เป็นการลบ buff ศัตรูแล้วก็ ทำให้ศัตรูโดน damage เป็น เขาเรียกยังไงเป็นวินาทีครับ 300% ต่อวินาที 7 วินาทีด้วยกัน น้องจะกระโดด skill ที่2ก็คือจะกระโดดแล้วก็ปาไพ่ไปที่พื้นนะสังเกตที่ monster จะโดนจะเป็นไพ่ปักไว้ที่พื้นนะครับ นี่ครับปักไปที่พื้นนะครับแต่คือไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ปักไปที่พื้น โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะ เดี๋ยวลองไป PVP ดูนะครับว่า น้องฮิโตมิของเราจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมขอไปจัดทีม PVP ก่อนนะครับ ผมเอาขึ้นมาเป็น ลืมเอาขึ้นเข้าทีมครับ ไปจัดที่ทีมป้องกันด้วยแล้วนะ ดาวินชีนี่เอาออกไป เราไป PVP ดูนะครับว่า น้องฮิโตมิเราจะไหวหรือเปล่านะครับ เจอตัวบินเราขอรีนะครับเจอตัวบิน สู้ไม่ได้นะครับถ้าเจอตัวบิน ทีมนี้เขามีตัวใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องฮิโตมิจะ คอมโบกับทีมไหวหรือเปล่านะครับ อยู่ทีม B นะครับ นี่ครับ บัฟให้เพื่อนนะครับ จะเป็นวิ่งเร็วนะครับ ผมจะลองเรียกออกมา เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ยืนเหมือนตัวแท้ง ยืนเป็นตัวแท้งเลยนะครับเนี่ย ยืนหน้าสุด โดนพายุนะครับ โดน missile กลับมาอีกทีนึง ก็ช่วงแรกๆอาจจะ เก่งอยู่แล้วครับ ช่วงแรกๆพวกโคลาโบ มาใหม่ๆก็จะยังไม่ nerf นะ พักหลังๆก็จะ nerf ทำให้แบบว่าโดน skill บางทีก็ตายเลย บางทีก็จะช่วงแรกๆก็จะหลบเยอะหน่อย ให้เราลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เจอทีมนี้อาตีนะครับ ไม่มีตัวบินแล้วว่าสู้ได้นะครับ ก็คือที่ผมเลือกใช้ก็เพราะว่ามันสามารถสู้กับธาตุไฟได้ดีนะครับ ให้เพื่อเรา ranger เพื่อเรายืน buff สังเกตนะครับว่าจะยืนหน้าสุดทำยืนเท่ามูลดุริยางค์เลยนะครับ พยายามเรียกมาบ่อยๆนะครับนี่ครับ เพราะว่าอยู่ทีมหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับ เอามา แทนนัตสึมิน่าจะได้อยู่ โอเคก็ชนะ ก็ที่ชนะได้มาก็น่าจะเป็นที่ ranger ด้วยนะครับ เพราะว่า ส่วนรวมก็น่าจะ combo กัน อันนี้โปรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โปรแน่นอนนะครับผม แวะแขวะหน่อยนะครับผม โอเคครับ คลิปเนี่ยมันจะนานไปนะครับ ก็สรุปแล้วว่าผมก็ โอเคนะ ที่มี buff เพิ่มเลือดมาแล้วก็ ฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ ที่ว่ามีประโยชน์ก็จะคือมีลบ buff แล้วก็ ไว้กำจัดตัวธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟก็จะโดน ฆ่าง่ายขึ้นนะครับผม ที่ผมเลือกใช้ก็เพราะว่าส่วนมากผมดู หลีกเพชรแล้วกัน ส่วนมากผมจะขึ้นมาประมาณหลีกเพชรเนี่ย พวกหลีกเพชรเขาก็จะมีตัว เนี่ยมีตัวธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเขา จะมี ไปที่ลีกเพชรนะครับ ช่วงนี้โปรเยอะนะครับ ปรับมาก็ยังไม่แก้ไข โปรเดย์มีพวกเนี่ย ranger ธาตุไฟอะไรเงี้ยมันจะได้ ฆ่าง่ายๆหน่อยส่วนธาตุไม้ธาตุน้ำเนี่ยผมมีไทกะแล้วอุลตร้าแมนไทกะไว้ฆ่านะครับ นี่ พวก ranger ธาตุไฟเงี้ยผมก็ยังไม่มีที่ไว้กำจัดมันก็คือ ได้น้องฮัตโตมิมาก็ดีขึ้นส่วน PVP ลีก ตำนานก็ยังไม่เห็นมีใครใช้นะครับเป็น ranger ตัวใหม่อาจจะวิจัยกันอยู่ แต่ผมได้มาคือมันสุ่มได้ครับก็ลองเอามาใช้ดูนะก็โอเคอยู่นะครับที่ลองใช้ไป สำหรับน้องฮิโตมินะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเปิดได้ ranger ตัวไหนใหม่ก็จะมา รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับขอบคุณครับ